สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องหนุ่ยฟู้ดเทรดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ว่าทำไมผมถึงลงคลิปไม่ค่อยบ่อย ช่วงนี้ผมกำลังหาสถานที่ถ่ายทำอยู่ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน อาจจะไป ก็อาจจะออกไปถ่ายทำยากหน่อยนะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าช่วงนี้พายุเข้าแล้วก็เป็นช่วงฤดูหน้าฝนด้วย แล้วก็ผมเพิ่งลงคลิปไป เมื่อวันก่อนนี้เป็นคลิปที่ไปเที่ยวถ้ำนาคาหรือวัดแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ทุกคนที่ยังไม่เข้าไปรับชมก็เชิญชวนทุกคนเข้าไปรับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมตั้งแล้วก็อย่าลืมทุกคนติดตามช่องผมกันไว้หน่อยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆลงมามันอาจจะแจ้งเตือนเพื่อได้รู้ว่าลงคลิปใหม่มาแล้ว แล้วก็คือปัญหาก็คือสถานที่หายากด้วย แล้วก็การถ่ายทำก็ไม่รู้ว่าเขาจะยอมให้เราถ่ายไหม แล้วมันก็ช่วงหน้าฝนด้วยเนาะ มันก็อาจจะไปหาสถานที่ถ่ายทำยากหน่อย เดี๋ยวผมจะอาจจะลองหาหาดูสถานที่ทำมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันว่าผมจะไปถ่ายทำที่วัดไหน ก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกัน ผมจะได้มีแรงกำลังได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูต่อไป ถ้าไม่มีทุกคนช่วยกดไลค์นี่ผมก็อาจจะไม่มีกำลังทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องหนุ่ยฟู้ดเทรดกันเยอะๆนะครับ อืม ไม่แน่อาจจะเป็นหลังเข้าพรรษานี้อาจจะไปหาสถานที่เที่ยววัดอีกรอบนึง เกริ่นๆไว้ว่าอาจจะไปวัดโทนสีม่วงแถวอยุธยา วัดนี้ที่สวยๆกำลังดังๆอยู่ตอนเนี้ย อาจจะไปวัดนั้นก็ได้ คอยติดตามดู เพราะต้อง หาดูก่อนว่าวัดไหนเขาให้ถ่ายทำมั่ง เออ ถ่ายทำง่าย อะไรประมาณนี้ แล้วอีกอย่างก็คือ งบประมาณ การเดินทางก็ ยังไม่ค่อยมีด้วย ออกไปไหนก็ต้องเติมน้ำมันรถแล้วเพื่อจะไปถ่ายทำ เนี่ยคือปัญหาอีกสำคัญหนึ่งการที่จะออกไปถ่ายทำก็คือ งบประมาณการเติมน้ำมันรถ แล้วก็ค่าใช้จ่าย ให้กับ ทีมงาน เนี่ยคือปัญหาสำคัญ ส่วนหนึ่ง ก็ ก็ คิดว่าอาจจะ ลงบ่อยๆในช่วงนี้คลิปอะเพราะช่วงนี้ลงน้อยมากก็ อาจจะ กลับมาจากทำงาน และช่วงนี้ทำงานประจำแล้วก็ YouTube ก็อาจจะลงคลิปน้อยหน่อย กลับมาจากทำงานก็เหนื่อยแล้วก็ไม่ คิดอะไรไม่ออกว่าจะ ลง YouTube อะไรดีนะ แล้วก็ มันยังไงอ่ะมันหลายๆอย่างนะ มันอาจจะคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะไปถ่ายทำที่ไหนดี เออวันนี้เราจะลงคลิปอะไรดีเราจะถ่ายคลิปอะไรดี มัน คิดไม่ออกจริงอ่ะมันมีแพลนจริงแต่แล้วก็ ไม่รู้จะไปที่ไหนดี ดูในแอปสีฟ้าแล้วมันก็มีหลายสถานที่ให้เราไปถ่ายทำนะวัดก็เยอะอยู่นะ แต่มันอยู่ต่างจังหวัดมันก็ต้องใช้งบประมาณในการเติมน้ำมันด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาช่วงนี้ฝนฟ้า ด้วยก็เป็นปัจจัยที่เรา ไปถ่ายทำกันยากนะ เออ ทุกคนลองช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าวัดไหนที่น่าเที่ยวที่สุดเออผมอาจจะ ไปทำ ตามท่านผู้ชมก็ได้ที่แนะนำมา ได้ไปถ่ายวัดที่ท่านผู้ชมแนะนำมา ช่วยคอมเมนต์กันไว้หน่อยนะครับใต้คลิปนี้ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย